ปัญหาดินเสื่อมโทรมดินเสียดินแข็งดินเป็นกรดดินด้านเกษตรกรที่ทำการเกษตรล้วนแล้วแต่เจอปัญหาเหล่านี้เนื่องจากดินไม่รับการปรับปรุงดูแลรากไม่เดินดินถูกทำลายจนเสียธาตุอาหารทำให้พืชเจริญเติบโตช้าผลผลิตต่ำปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยวัสดุปรับปรุงดินตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันที่จะช่วยบำรุงดินเติมธาตุอาหารให้พืชแข็งแรงโตไวเพิ่มผลผลิตครบจบในกระสอบเดียวสวัสดีครับ ผมนายประรุตดลใจนะครับผู้เชี่ยวชาญประจำบริษัทบัณฑิตเวิลด์ครับผมวันนี้ผมจะมาทดสอบวัสดุปรับปรุงดินตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับโดยเราจะเตรียมตัวอย่างน้ำเปล่าสองถังนะครับก็ปริมาณประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรประมาณนี้ครับก็คือเราจะทดสอบโดยการเอาวัสดุปรับปรุงดินนะครับของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เนี่ยครับคือเราเก็บตัวอย่างมาจากในสต็อกนะครับโดยที่เราจะเทปุ๋ยวัสดุปรับปรุงดินเนี่ยของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ลงไปในน้ำและคนให้มีการปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาครับแล้วก็ตัวนี้เราก็จะปล่อยไว้คือมันจะไม่มีอะไรจะเป็นน้ำเปล่าแล้วเราใช้ดินที่เราเตรียมมานะครับเป็นดิน พื้นที่เดียวกันครับเป็นพื้นที่เดียวกันก็คือเราหักเป็นสองก้อนนี่แหละมันจะได้ดูเหมือนว่าอ่ะเราเป็น อ่าเป็นเป็นเป็นดินพื้นที่เดียวกันเราก็จะจุ่มลงไปครับแล้วจากนั้นเราจะจับเวลา ดูผลว่าการดูดซึมหรือการทำให้ดินร่วนขึ้นมาเนี่ยมันแตกต่างอะไรกันยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราก็จะ เอาวัสดุปรับปรุงดิน ของเราเองหรือของตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เนี่ยครับเทลงไปนะครับในตัวอย่างแรก เทลงไปหมดเลยก็ได้ครับ อ่าโอเคครับหมดเลย แล้วก็ เราก็จะคนนะครับให้มันเกิดการปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ก็คนสักพักหนึ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยครับผม จากนั้นนะครับก็คือเราจะใช้ตัวอย่างดินทั้งสองก้อนนะครับก็คือนี่ครับ ที่เราเก็บตัวอย่างมาโดยการ จุ่มลงไปในในตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างน้ำน้ำสองถังนี้น้ำที่มีตัววัสดุปรับปรุงดินของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์แล้วก็น้ำที่ไม่มีอะไรเลยครับโดยเราจะวัดว่า ตัวที่ใส่กับตัวไม่ใส่เนี่ยมันจะ ทำให้ดินเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยครับ อ่ะใส่เลยนะครับ อ่า จากนั้นผมก็จะจับเวลาครับอ่าอาจจะรอเวลาสัก ประมาณ เอาสามนาทีเลยแล้วกันเนาะเอาสักสามนาทีโอเคครับเดี๋ยวทีมงานช่วยจับเวลาให้หน่อยนะครับพร้อมพร้อมแล้วยังครับ โอเคจับเวลาแล้วเนาะโอเคครับ อ่า เราก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็คือจับเวลาประมาณสามนาที โดยการเราจะผมจะหยิบขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะมาสังเกตดูผลของมันว่ามันเป็นยังไงอาจจะหยิบขึ้นมาเลยเดี๋ยวมันจะเกินเวลา นะครับ นี่นะครับ เป็นดินทั้งสองก้อนนะครับ ตัวอย่างทางขวามือผมนะครับ ทางนี้นะครับอ่าก็คือเป็นตัวที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย เป็นน้ำเปล่านะครับ ส่วนตัวทางซ้ายผมเนี่ยจะเป็นตัวที่ใส่วัสดุปรับปรุงดินตาพระศรีสำริดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะดูตัวที่เป็น น้ำเปล่าก่อนละกันไม่ได้ใส่อะไรเลยว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะดูผมจะลองบีบดูนะครับ ก็คือ รอบนอกของดินเนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะ โอ้ยโทษโทษครับ ก็คือประมาณนี้ มันก็จะซึมแต่ครอบรอบๆครับ แต่ยังไม่สามารถดูดซึมเข้าไปอะไรได้ลึกมาก โทษนะครับอ่า ประมาณนี้ ไม่ค่อยดูดซึมเท่าไหร่นะครับ ครับ ก็ไม่ค่อยอะไรมากเพราะเราไม่ได้ใส่อะไร อันนี้อันนี้วางไว้ตรงไหนที่ข้างนอกหรือ ทิ้งไว้เลย โอเคครับ จากนั้นเราจะมาดูของ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์กันนะครับ นี่ หรือแน่ใจว่าอ่านี่ออกมาได้ง่ายมากครับไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะครับ ก็ นี่ครับ นี่เลยเห็นไหมครับคือมันยุ่ยไปเลย อ่าตัวนี้คือเหมือนจะละลายดีกว่าตัวที่ใส่น้ำนะครับ ก็คือผสมลงไป มันจะดูดซึมได้ไวครับ อ่า พูดง่ายๆว่าผสมน้ำฉีดได้เลยสำหรับของเราแต่เราทำมาในรูปแบบเม็ดครับผมเนี่ยคือจะเป็นอย่างนี้ไปเลยยุ่ยไปเลยครับ ก็ส่วนที่แข็งก็คือน่าจะเป็นส่วนกลางๆและดินทางซ้ายเนี่ยมันค่อนข้างก้อนใหญ่กว่าทางขวาด้วยอ่าประมาณนี้ ครับผม สรุปผลทดลองนะครับก็คือเราได้ผลสรุปแล้วว่าน้ำที่ใส่ วัสดุปรับปรุงดินตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับทำให้การดูดซึมดีกว่า แล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยดีกว่า ตัวอย่างน้ำที่สองที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ครับผมเราก็ได้ผลสรุปแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ นะครับหรือท่านไหนที่สนใจอยากจะนำมาลองใช้เนี่ยก็หาซื้อได้แล้วตามร้านค้าการเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ อี พี หน้าเราจะมีการทดลองอะไรหรือมีการสัมภาษณ์เกษตรกรคนไหนนะครับก็สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook หรือ YouTube เพจพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ